จากครั้งที่แล้วนะคะที่เราได้สงสัยกันไว้ว่าน้องซูล่าเนี่ยเป็นเพศอะไรและผลตรวจก็มาแล้วนะคะน้องซูล่าเป็นเพศ เพศ เพศนี่ไม่ได้อะไรนะคะอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าน้องซูล่าแล้วก็น้องเกจิเป็นเผือกแต่ว่าเป็นเผือกที่มีขนาดหรือไซส์เนี่ยพอๆกับสีอื่นๆเลยนะทุกคนคลิปที่แล้วนะคะที่เราได้พูดค้างเอาไว้ว่ามินจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องสีแล้วก็ราคาของมองกันนะคะวันนี้ค่ะใครที่อยากรู้เรื่องสีแล้วก็ราคาเนี่ยต้องรอชมคลิปนี้ได้เลยนะคะ
Sampeng. Bobay. Blue. Kaukui.
Birdyard Channel.
ฮัลโหล อุ้ยตาน้องแดงมากเลยตอนนี้ ก่อนอื่นเราทั้งสองตัวต้อง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel ทุกคนคะวันนี้นะคะ มินก็จะพาทุกคนมาดูน้องเกจิและน้องซูล่าจากที่เราได้ทำคลิปภาคหนึ่งไปแล้วภาคหนึ่งเนี่ยอยู่ในช่วงที่มินได้รับน้องมาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ และตอนนี้น้องอยู่กับมินหนึ่งเดือนแล้ว ถามว่าเชื่องไหม น่าจะขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้องก็ยังไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าอยู่ด้วยกันมินเองก็มีภารกิจหลายอย่างเนอะก็อาจจะทำให้ไม่ค่อยได้เล่นกับเขาน้องเขาก็ยังไม่ได้สนิทใจกันมากมาย แต่ว่าเราก็จะพยายามเล่นกันทุกวันทุกวันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะน้องก็อายุไว้สามเดือนแล้วนะทุกคนนะ ลักษณะน้องก็จะรู้สึกแบบเหมือนขนเขาจนแบบหนาขึ้นอะจะดูแบบว่าน้องปุกปุยแล้วก็อ้วนๆกลมๆ จากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราได้สงสัยกันไว้ว่าน้องซูล่าเนี่ยเป็นเพศอะไรและผลตรวจก็มาแล้วนะคะ น้องซูล่าเป็นเพศ เพศ เพศ เป็นเพศผู้ <laughs> เราได้มองเพศผู้สองตัวเลยนะทุกคน อืม แสดงว่า พี่มินต้องไปหาคู่มาให้เขาอีกใช่ไหมเนี่ย แล้วตอนนี้ทุกคนนะถามว่าเสียงน้องเริ่มดังไหม บอกได้เลยร้องจุกจิกกันบ่อยมากเลย โดยเฉพาะตอนหิวจะเสียงดังเป็นพิเศษ เรียกให้เราเนี่ยรู้เนาะหิวแล้ว และที่สำคัญนะคะ ช่วงเวลาที่เรากำลังชงอาหารลูกป้อนเนี่ยน้องก็จะดุ๊กดุ๊กนิสัยเขาก็ยังดุ๊กดุ๊กอยู่นะทุกคนนะ อันนี้คือเขาทั้งแบบเกาขนกันเล่นกันโอ้โหดูแบบอิจฉาเนอะแต่เขาเป็นตัวผู้ทั้งสองตัวไง จากคลิปที่แล้วนะคะที่เราได้พูดค้างเอาไว้ว่ามินจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องสีแล้วก็ราคาของมองกันนะคะ วันนี้ค่ะใครที่อยากรู้เรื่องสีแล้วก็ราคาเนี่ยต้องรอชมคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยมีสี albino มาด้วยแต่ว่าสี albino เนี่ยเอาไว้ก่อนนะมินขอเรียงลำดับจากถูกสุดไปถึงแพงสุดทุกคนดูสิน้องเกจิก็จะแบบหมุนไปหมุนมาเดินแบบอยู่ไม่สุขเลยอะเออตลอดเลยมินต้องบอกเลยนะ ถ้าสมมติว่าคนที่เคยแบบเลี้ยงแต่นกใหญ่แล้วมาเลี้ยงนกเล็กนะเราจะต้องเข้าใจน้องก่อนนะคะว่าน้องเนี่ยอาจจะถ่ายค่อนข้างบ่อยนะ <laughs> แล้วนี่มินก็เลยแบบสงสัยเอ๊ะน้องถ่ายบ่อยเขาท้องเสียหรือเปล่าหรือยังไงแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องปกติหลายคนอาจจะทราบแต่มินเพิ่งทราบเองและตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะเรียงลำดับสีของมองกันแล้วจ้า เริ่มจากสีแรกก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือสีเขียวนั่นเองทุกคน เอาตรงไหนตรงนี้แล้วกันนะ คือต้องบอกก่อนนะว่าสายพันธุ์มองเนี่ยเขาจะออกตัวแบบเหมือนนกอ้วนนะ ออกกลมๆขนเยอะๆ คือขนเขาเยอะมากนะเขาจะพองขนนะจะสวยมาก ซึ่งสีเขียวแบบนี้นะคะ ราคานะอยู่ที่ ห้าพัน บาท เป็นสีเขียวเริ่มต้นนะคะเอาล่ะ และต่อมาใครชอบออกสีแบบฟ้าๆหน่อย ก็จะเป็นสีตามนี้เลย น้องสีฟ้า น้องสีฟ้านะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพัน บาทค่ะ อู้ราคาเริ่มสูงขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะทุกคน และต่อมานะคะ สีมะกอก อุ้ยไม่ใช่สิ สี olive ทุกคน ก็จะออกแบบเขียวๆนิดนึงนะ จะเป็นแบบเขียวมะกอกอะจะเป็นอย่างนี้ทุกคน นี่คือสี olive นะคะ ราคาอยู่ที่ หกพัน บาทนะคะ เอ๊ะ เหมือนเราไม่เรียงลำดับแล้วเนี่ย <laughs> เราเรียงจากสีแบบตามใจชอบเราแล้วนะ และต่อมานะคะ บอกเลยว่าสีเนี้ยมินอยากได้มาก คือแบบมองแล้วก็สวยมากเลยนะ สีนี้ค่ะ สีเหลืองนั่นเองค่ะ คือมินมองแล้วแบบสีเขาละมุนอะสีเขาออกแบบสีเหลือง สีทอง ดูสวยอะตัวนี้นะคะ สีเหลืองนะ ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โอ้โหทำไมเริ่มเหงื่อแตก ก็คิดว่าอนาคตอาจจะต้องมีเนาะ และต่อมานะคะ ไม่ต้องดูรูปที่ไหนไกลค่ะ น้องข้างล่างนี้ สี albino ขาวตาแดงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะอุ้ยแอบช็อกขนลุกเหงื่อแตกแล้วเนี่ย อ่ะน้องมาสี albino มาให้ดูใกล้ๆหน่อย น้องเกจิจะเป็นนายแบบให้กับเรา สี albino ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน สีออกขาวๆ ตาแบบออกแดงๆ น้องเขาจะดูละมุนนิดนึง ที่มินได้ยินมานะคะ ถ้าเป็นเผือกสีขาวเนี่ย ขนาดหรือว่าไซส์ของน้องเนี่ยจะเล็กกว่าสีปกตินิดนึง อันนี้ไม่ได้อะไรนะคะ อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าน้องซูล่าแล้วก็น้องเกจิเป็นเผือก แต่ว่าเป็นเผือกที่มีขนาดหรือไซส์เนี่ยพอๆกับสีอื่นๆเลยนะทุกคน โดยปกติสีขาวจะตัวเล็กนะ เนี่ยน้องสองตัวเนี้ยค่อนข้างตัวใหญ่อะพ่อแม่เขาว่าค่อนข้างใหญ่เลย น้องก็เลยจะใหญ่กว่า albino ทั่วไปนิดนึงนะคะ ยกความดีความชอบให้กับน้องเติ้ลจากเพจอภิชิตา น้องเติ้ลเนี่ยเลี้ยงนกได้เก่งว้าว จะบอกเลยนะคะว่าน้องเติ้ลเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาสายพันธุ์จากปกติเนี่ยให้มาเป็นไม่ปกติได้นะคะโอ้สุดยอดเลยต้องยกมือให้เลยน้องเติ้ลนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเพจเนี้ยเนี่ยให้ความรู้พื้นฐานหรือว่าเทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับนกแก้วลองเข้าไปศึกษาดูได้นะคะ เพราะว่าน้องเขาทำไว้เยอะมากเลย คือหลายคนที่แบบเริ่มจะเลี้ยงเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบมีความรู้หนาแน่น หรือไม่มีเทคนิคลองเข้าไปเลยค่ะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยทำมาเป็นกราฟทำมาเป็นรูปเลยนะ อ่านแล้วเข้าใจง่ายอ่ะดูแล้วแบบชิลๆสบายชอบมากมาไปต่อกันเลยค่ะ สีต่อไป ต่อมานะคะคือสีโคบอลนะคะ ก็จะออกเป็นสีดำๆเทาๆประมาณนี้ทุกคนนะ ราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ฟาร์มเรานี่เหมาะกับสีนี้มากเลยนะ ไหนๆแล้วจะดำจะเทาเนี่ยแล้วก็สีนี้น่าจะมีก็น่าจะสวยเหมือนกันนะคะ สีต่อมานะคะ สีนี้ค่ะ สี mauve ค่ะทุกคน สี mauve นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่ง หมื่นห้าพัน บาทค่ะ คือมินเองอะเพิ่งจะเข้ามาเล่นเกี่ยวกับเรื่องสีเนอะยังไม่มีความรู้เลยนะ ตอนนี้ก็คือเริ่มต้นที่จะเริ่มศึกษาแล้วแต่ที่มินตอนนี้สงสัยแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยมินหน่อยคือสี mauve กับสีโคบอลนะคะมันแตกต่างกันยังไงอะทุกคน ใครรู้แล้วช่วยคอมเมนต์มาบอกมินนิดนึงนะ คือมินมองแล้วมันค่อนข้างคล้ายกันมากเลยอะและนี่นะคะก็เป็นเจ็ดสีนะคะที่นิยมในบ้านเรานะ มีสีตามตามนี้เลยนะทุกคน ก็เอามาให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบกันเลยสาไปค้นคว้าหาข้อมูลมาแต่ที่ไหนได้ ไปขอข้อมูลจากน้องเติ้ลมา แล้วขอขอบคุณน้องเติ้ลด้วยนะคะ ที่เป็นธุระให้พี่มินตลอดเลยนะ สีที่มินได้เกริ่นมาเนี่ยก็คือเป็นสีพื้นฐานอาจจะหาซื้อกันได้ง่ายหน่อย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมองเองก็มีสีที่เป็นแบบสีสูงไม่สูงธรรมดาด้วยเป็น mutation ด้วยนะ อย่างเช่น ถ้าเป็นสีฟ้าธรรมดาเนี่ยก็จะอยู่ที่ แปดพัน นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฟ้าโอพาลีนเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เลยทุกคนก็ขึ้นมาอยู่หลายพันเหมือนกันนะคะเนี่ยอันนี้คือขอยกตัวอย่างแบบแค่สีเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าจะไปกว่านี้ลงลึกกว่านี้สมองพี่มินไม่ไหวแล้ว ข้อมูลมีอยู่แค่นี้นะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้ามีอัปเดตอะไรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสีหรือว่าเรื่องราคา เดี๋ยวมินก็จะมาทำคลิปนะคะ มาแจ้งทุกคนเรื่อยๆเลยแล้วกันเนอะเอาละค่ะแล้วนี่ก็คือราคานกนะคะ ที่มินได้แจ้งทุกคนแล้วนะ คือจะบอกว่าเป็นราคาที่ แบบมาตรฐานนะทุกคนเป็นกลางๆนะ คือไม่ได้แพงมากก็ไม่ได้ถูกมากก็แล้วแต่บางที่ด้วยเนอะราคาก็จะแบบมีขึ้นขึ้นสูงสูงต่ำๆแต่ว่า rate ก็จะประมาณนี้ ช่วงราคานกนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วยนะคะ ก็จะมีราคาที่แบบสูงราคาที่ต่ำลงมานะคะ แต่ในช่วงเนี้ยมองบอกได้เลยว่าราคาค่อนข้างสูงอยู่ค่ะเอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะชอบสีไหนช่วยคอมเมนต์มาบอกมินหน่อยนะ แต่โดยส่วนตัวของมินเนี่ยมินชอบสีออกสีเหลืองนะ สีมันสดใสทุกคนไม่รู้สีสีเหลืองมันดูแบบมันดูสดใสอะมินก็อยากรู้นะคะว่ามีใครชอบสีอะไรกันบ้างเม้มมาบอกมินนิดนึงนะอยากรู้จริงๆชอบสีไหนกันคือจริงๆทุกสีเนี่ยสวยหมดนะทุกคนมันขึ้นอยู่กับแบบความชอบเนอะอย่างมินเนี่ยมินก็ถ้าเป็นมองก็มินรู้สึกว่าสีเหลืองอะสวยไงเออมินก็จะชอบสีเหลืองนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคานะแต่เป็นความชอบส่วนตัวว่าเราชอบสีแบบไหนโอเคค่ะก็จบเพียงเท่านี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องสีแล้วก็ราคามองนะคะก็มาทุกคนได้เห็นนะคะได้ทราบนะคะแล้วก็ได้อัปเดตด้วยว่าช่วงนี้ราคาอยู่ประมาณที่เท่าไหร่กันบ้างจริงๆเรื่องสีเนี่ยเยอะอะเยอะมากมินยังแบบยังยังลงลึกไม่ได้อะยังไม่ค่อยแบบไปถึงจุดนั้นนะเดี๋ยวมีสัญญาว่ามินจะศึกษาเกี่ยวกับสีให้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะและเราจะมาแชร์ความรู้กันค่ะ งำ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 เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมินก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง วันนี้มินแล้วก็ซูล่าเกจิต้องขอไปก่อนนะคะไปละค่ะบ๊ายบาย